อืม
นะครับ
คือพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นประตูตู้ที่เป็นกระจกทั้งบานก็คืออ่าอันนั้นใช้แต่งตัวไปเลยแต่ฝั่งตรงกันข้ามก็คือไม่ควรเป็นกระจกอีกแล้ว
ครับ อืมใช่ ใช่ครับ หรืออาจฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยแทนที่เราจะเป็นอ่าเป็นเป็นอะไรที่มันดูแบบธรรมดาเนี่ยเราอาจจะแต่งให้มันสวยเลย
อืม
เพราะว่าพอเราแต่งสวยปุ๊บคุณชัยวัฒน์
ครับ
ภาพที่มันปรากฏตรงข้ามกับกระจกเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในกระจก
มันจะสวยอืมจะสะท้อนเข้าไป
มันจะทำให้ห้องเนี่ยมันดูมันดูแบบมีเรื่องราวมากขึ้น บางทีคุณสุทธิสาคุณชัยวัฒน์เข้าไปในร้านอาหารเนี่ยที่เขาแต่งเป็นกระจกเงา
อืม
ค่ะ
ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
บางทีเราหลอกเราเลย เรารู้สึกว่าร้านนี้มันลึกมากเลยนะ
ใช่
นะฮะรู้สึกว่าโอ้ยมันทำไมร้านนี้มันลึกจัง
แล้วเขาเขาจะเท่ากับว่าร้านนั้นเนี่ยเขาจะเขาจะตกแต่งแค่ด้านเดียว
ครับ ใช่ครับ
อืม
อีกด้านหนึ่งเขาเป็นกระจกมันทำให้มีลาย
อืม อืม ใช่
บางทีเขาเจตนาทำให้ลายมันต่อเนื่องกันไป
ครับ และแล้วแล้วในที่สุดแล้วดูร้านเนี่ยลึกมาก
อืม
นี่คือเทคนิคหนึ่งในการแต่งแต่งว่านี่คือเรื่องของห้องแคบ
อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นร้านอาหารที่แคบเนี่ยก็ใช้วิธี
ครับ
อืม
เดียวกันเหมือนกัน แต่ต้องระวังอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
ค่ะ เอาเรื่องกระจกเข้ามาช่วยได้อืม
ครับ แล้วขอภาพถัดไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันในส่วนของตัว headboard หรือว่าหัวเตียงเนี่ยนะครับเขาก็มีการใช้ใช้ตัวกระจกเงาเข้ามาช่วยเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับ แต่การใช้กระจกเงาที่หัวเตียงเนี่ยก็อาจจะต้องถามอาจารย์กฤษนิดนึงนะ
<laughs>
ในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ย
<laughs>
เออ
นะมันมันมันถูกต้องไหมมันดีไหมแต่ถ้าจะมองในแง่ของการตกแต่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าอันนี้คือการแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แต่เท่าที่เคยได้ยินมาในในห้องนอนต้องพยายามอย่าให้มีกระจกนะ
ทำให้มัน อย่าให้มีกระจกครับ
เขาบอกว่าไม่ให้มีกระจกตรงตรงกันข้ามกับตรงที่เรานอน
เออ
จริงๆมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะฮะคุณ
ค่ะ
เออ
ชัยวัฒน์คุณหญิงครับใครที่มีกระจกเงาอยู่ด้านข้างตัว หรือด้านฝั่งตรงกันข้ามกับเตียงนอนก็ดีเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เราเราตื่นขึ้นมา
อืม
กลางดึกเนี่ยนะฮะแล้วก็มันก็มืดๆด้วยเนี่ย
อืม
เราจะเจอเหมือนกับว่ามีมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงข้ามเราเออหรือว่าเป็นทางเดินที่เราจะลงจากบันไดอย่างเงี้ยบางทีถ้า
<laughs> ไม่อยาก โผล่ขึ้นมาอืม ค่ะ
อืม
มีกระจกเงา มันก็ทำให้เราเกิดภาพลวงตาได้นะ
อ๋อผมนึกว่าตอนเช้าตื่นมาโผล่เอ๊ะนึกว่าเจอปีศาจ
<laughs> หัวหูยุ่งไปหมด
นะครับอันนี้อันนี้คือคือคือข้อข้อควรระวังในการในการใช้ใช้กระจกเงาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ยังไงเดี๋ยวขอภาพถัดไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ฮะ
อือฮะ
ที่ต่อไปเนี่ยนอกจากเรื่องของการใช้สเปซของตัวตัวความสูงของห้องแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้พื้นที่ที่เป็นฟังก์ชันแบบหมายถึงว่าใช้ two in one ว่างั้นเถอะความ
อืม
อืม
สูงเนี่ยเห็นไหมฮะความสูงของห้องแทนที่เราเมื่อกี้เราจะเป็นการใช้ประโยชน์จนสูงสุดเรื่องของตู้เรื่องอะไรก็ดี
ครับ
เขาก็มาใช้เรื่องเกี่ยวกับการทำฟังก์ชันซ้อนเห็นไหมฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ห้องนี้ถ้าเป็นห้องเด็กเนี่ยนอนได้สองท่านนะครับ
คุ้มมาก
เหมาะมาก
นอนได้สองคนนะฮะแล้วก็เราเป็นเด็กประมาณอายุสักไม่เกินสักสิบ
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสองขวบเนี่ย
ครับ
ยังพอใช้ห้องแบบนี้ได้
ผมผมไม่ชอบไปตรงบันไดทางขึ้นเนี่ย
ครับ
เก็บของได้ด้วย
คือดีไซน์อ่าทำเป็นที่เก็บของได้ด้วย
อ่าอันนั้นเก็บของได้อีกนะฮะเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ลักษณะการแต่งแบบนี้มันจะทำให้ห้องแคบๆเนี่ยแต่ว่าเรานอนได้สองท่าน
อืม
นะก็คือใช้พื้นที่แนวดิ่งของห้องเช่นเดียวกันนะฮะแล้วเห็นไหมฮะเขาเขาก็ตัวตัวตัวเนี้ยตัวดีไซน์ราวกันตกเนี่ยแทนที่จะเป็นราวแข็งๆเขาก็มีการดีไซน์ให้มันเป็น
อืม อ่า ทำเป็นชื่อ
อืม
เออเป็นชื่อหรือเป็นอะไรขึ้นมานะครับผมว่ามันก็ก็ดูเก๋ดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายแบบเดี๋ยวกล้องลองแพนไปดูนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ก็เป็นการใช้พื้นที่สอง step เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็บางแบบเนี่ยเขาก็เล่นสีสันที่ผนังเลยนะคุณชัยวัฒน์เล่นที่เฟอร์ก็มีเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
อันนี้คือเล่นที่เฟอร์นิข้างบนเนี่ยขึ้นไปเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เข้าใจว่าข้างบนเป็นข้างล่างเนี่ยเป็นที่นั่งเป็นที่นอนได้ ข้างบนก็เป็นที่เก็บของ
อ่า
ค่ะ
อ่าฮะ
เห็นไหมครับแล้วก็บันไดบันไดตัวนั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะน่าจะ move ได้ แล้วก็มีตู้ มีตู้เก็บของอยู่ด้านในอาจจะ
ครับ อ่า
อืม
เป็นตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ด้านด้านที่นั่งตรงนั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าก็น่าที่จะเก็บของได้อีกชั้นหนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับ
น่าจะเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะเก็บ
อ่าครับ
อืมเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะครับ
ของได้ด้วย อืม
เอ๊ะแล้วด้านขวาเนี่ยมันเป็นอะไร
ด้านไหนฮะด้านนั้นน่าจะเป็นการตกแต่งผนัง
อ๋อ
นะครับอลองลองดูภาพถัดไปนะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้คือเรื่องของการใช้ใช้พื้นที่ในแนวดิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะผมว่าก็ก็เก๋ดีนะฮะหมายความว่าข้างบนนอนข้างล่างเป็นที่เป็นโต๊ะเขียนหนังสือบางบ้านเนี่ยถ้าเป็นห้องเล็กๆเดี๋ยวนี้เราเข้าไปบ้านจัดสรรนะคุณชัยวัฒน์หรือเป็นคอนโดก็ตามบางทีผมเข้าไปเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ย่านสุขุมวิทเนี่ยนะฮะห้องหนึ่งเนี่ยประมาณสามสิบล้าน
อืมนะ
ค่ะ
นะฮะห้องสามสิบล้านเข้าไปแล้วเนี่ยห้องนอนเนี่ยมันก็เป็นห้องเล็กๆทางนั้น
อ๋อ อืม
อืมพื้นที่ไม่ใหญ่เหมือนในอดีตแล้ว
เออเป็นห้องเล็กๆทางนั้น มันเหมือนกับเราซื้อทำเลอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะตกแต่งแล้ว
อืมค่ะ
แต่ว่าไอ้ไอ้เตียงเตียงยกระดับอย่างนั้นนะ
ครับ
มันเหมาะสำหรับเอ่อพวกที่แข็งแรงหน่อย
เด็กๆ
<laughs> ก็คือต้องเป็นวัยรุ่นน่ะเป็นเด็กหรือ
วัยรุ่นเนี่ยอ่า
อะฮะ
วัยรุ่นเนี่ยนะครับแต่ถ้าใครมีอายุแล้วก็แบบนี้ก็คงไม่ได้
ค่ะ เห็นแล้วนึกถึงเตียงรถไฟเลยนะคะชั้น
นะครับ
ครับ
อืม
บนเนี่ย
ครับ
คล้ายคลึงกันมาก
ครับแล้วแล้วภาพถัดไปอันนี้คือการใช้ประโยชน์กับเฟอร์นิเจอร์แล้วแหละนะฮะการดีไซน์ให้เกิดเกิดเฟอร์นิเจอร์ที่มันใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างอันนี้คือลักษณะของ
ค่ะ อืม
อืม
เตียงเห็นไหมฮะ เตียงนั้นพับขึ้นไปได้เห็นไหมครับ
อ๋อฮะฮะ
คืออันนี้เนี่ยเวลาที่เราห้องมันแคบเนี่ย
ครับ
เราอาจจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นเช่นเอาเป็นเป็นแบบอเนกประสงค์ใช้เขียนงานได้ทำงานได้หรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นได้
อืม อืม
อืม
แต่เวลาที่เราเราจะนอนเนี่ยเราก็ดึงดึงมันลงมา
ดึงมันลงมา อืม
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเป็นอีกดีไซน์หนึ่งซึ่งการใช้ใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบ two in one เนี่ย
ครับ
นะครับเข้ามาแก้ปัญหาในแง่ของการที่ทำให้พื้นที่ใช้สอยมันเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าตามตามมุมเล็กๆน้อยๆของตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดฟังก์ชันการใช้งานได้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
อืม
นะครับลองลองดูชมภาพถัดไปนะครับ
ค่ะ
อ่า
เห็นไหมฮะอันอันอันนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า โทษนะฮะอันนี้ภาพกลับหัวนะฮะเดี๋ยวรบกวน
<laughs> ใช่
<laughs>
<laughs> เอ๊ะผมก็ว่าผมก็ดู
<laughs>
ภาพนี้ไม่คุ้นนะฮะ
เออ
ครับ นิดหนึ่งฮะ
ผิดพลาดทางเทคนิคกันได้
ผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับอ่า
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าขออีกครั้งครับอ่าเห็นไหมฮะ
เออ
<laughs>
อันนั้นเห็นบันไดไหมครับคุณชัยวัฒน์เขาติดเขาติดตัวรางเลื่อนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นช่องเก็บของซึ่งเราก็ดีไซน์ล้อกับบันไดบ้างล้อกับ
ใช่ อืม อ่า
อืม
ผนังบ้างเนี่ยนะครับในแง่ของแนวตั้ง
ดิฉันชอบมากเลยค่ะเนี่ย
แหมแต่ว่ามันมันเสียวเสียวร่วงเหลือเกินนะฮะเพราะว่า
ครับ อันนี้เป็นบันได
<laughs>
อ่ามันไม่มี
เลยเนี่ยเห็นไหมฮะ
อะฮะ
ราวฮะ
อันนี้ต้องเป็นบ้านแบบวัยรุ่นหน่อย
ใช่
นะฮะแล้วก็
มีห้องใต้หลังคา
อืมนะครับมีห้องใต้หลังคาอันนี้ก็เห็นไหมฮะเป็นเป็นบันไดทางขึ้น
ครับ
ที่เก็บรองเท้าอืม
เนี่ยแต่ด้านข้างเห็นไหมครับ
อ่า
ก็มีการซุกเก็บรองทงรองเท้าได้
ค่ะ
นะครับหรืออันเนี้ยใต้บันไดเห็นไหมครับอ่าเขาเลื่อน
เลื่อนได้นะ
โอ้อันนี้
ได้แล้ว
อันนี้ work มาก
ชอบมากเลยค่ะ
แล้วเก็บอย่างเงี้ยมัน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 หยิบของง่ายนะครับ
ครับ
อะฮะ
บางบ้านเนี่ยทำประตูเปิดเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าต้องมุดเข้าไปอีกแต่อันเนี้ยเรา
อืม ใช่
อืม
ลากเขาออกมาได้เลย
ค่ะ
โอเคครับ
นะครับอันนี้คือคือการแต่งห้องแคบๆบ้านแคบๆเนี่ยก็ต้องใช้หลักๆอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
อืม ค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจทำแบบนี้นี่มีในเมืองไทยสามารถหาได้แล้วใช่ไหมคะ
มีครับมีคือไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้หรือช่างทำไม่ได้
อืม
อืม
ได้ค่ะ
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็มีอุปกรณ์ใหม่ๆที่ออกมา support ดีไซน์ใหม่ๆเยอะแยะ
โอ
อืม
นะครับ
เคครับอ่าแหมเสียดายเวลาอ่า
ค่ะ ดิฉันขอเป็นการบ้านอาทิตย์หน้า
ครับ
เวลาช่วงนี้จำกัดนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็ยังไงสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบคุณประภาสกันใหม่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับอาจารย์กฤษค่ะ